วันนี้เราจะทำไข่เจียวกันนะคะ เดี๋ยว เปิดไอ้นี้ก่อน เปิดเตาแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำมัน ก่อนเราก็มาตีไข่ก่อน เราจะใส่หอมซอยด้วยนะคะ อันนี้จะสีคล้ำๆหน่อยเพราะว่าเราใส่น้ำปลาใส่ น้ำมันหอยเข้าไปแล้วนะคะ ก็ปรุงเรา ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย คนนะคะ คนนะคะ อ่างๆไว้ก่อน อันนี้เราทำครัวใหม่นะคะ ทำแบบโล่งๆเลยนะคะ ไม่มีฝาผนังละ เราให้แค่น้ำมันร้อนประมาณหนึ่งนะคะ จะไม่ให้ร้อนจัดมาก ไม่ใช่เดี๋ยวไข่เขาจะเซตตัวของเขาเอง ลม เอาที่กั้นลมก่อนนะ เห็นไหมคะ ฟูขึ้นมาแล้ว แล้วก็ปล่อยให้ข้างล่างเหลืองๆแล้วเราถึงกลับมา ไม่ต้องไปห่วงตรงนี้นะคะ ดูข้างหลัง เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มจะใช้ได้แล้ว นี่ เหลืองสวยเลย ไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ แค่รอให้เขาร้อนแล้วสีเปลี่ยนไปแล้วก็ใช้ได้แล้ว ดูความฟูของเขานะคะ ฟูขึ้นมาแบบประมาณ1นิ้วได้เลยเนี่ย ฟูสูง1นิ้วนะคะ ไข่เจียว โอ้กรอบกรอบ ให้เขาสะเด็ดน้ำมันสักหน่อย เขย่าเขย่าเขย่า ปึ๊บ ปิดเตา ปิดเตาแล้วนะคะ มาดูผลงานค่ะ น่าทานไหมคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ข้าวไข่เจียวมื้อเช้าค่ะ อร่อย มาค่ะ มาทานข้าวกัน ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปทานข้าวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ